สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเมฆเกมเมอร์ไทยแลนด์เราจะไม่ได้เก็บไลน์เลเจอร์กันนะครับมา อ่าขอลดเสียงนะครับดวกหู ลดเสียงหน่อยตัน นี่นะครับมา มา เอามาเล่นกัน ก่อนอื่นไปอย่างนี้เลยอ่ะ เอาตัวเอาตัวที่คิดว่าอึดแล้วไป แต่ผมคิดว่าไอ้เจ้าเบลล่ามันอึดละ ไป ไปไปไป ไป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  เกิดมาทำไม ไอตัวใหม่เนี่ยมันมาอย่างบ่อยเลยครับผม อ่าไม่ไม่ได้แดกหรอกอ่า สเต็ปของผมเยอะละอ่า เล่นยังไงไม่ว่ากันนะ เพราะผมจะเล่นของผมเอง นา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  นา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 เฮ้ยได้แล้วเย่เย่ เจโตได้แล้วนาดาดาดา มาแล้วบอสมาแล้วนี่อืมอืม นี่ก็จะอยู่กับด่านสีนะครับมา ผมก็ ปกติผมก็เล่นด่านสีผ่านอยู่แล้ว จำเป็นต้องใช้ของเยอะอยู่ มันอัปเดตมันกากขึ้น Assassin นี่ตัด
Assassin
นี่ โทษทีเมื่อกี้ไปหาน้องเกือบตายไหมล่ะเออ ยังไงก็ชนะอยู่ดีไอ้เจ้าฮิตแมนนี่มันจะเน้นโจมตีฐานนะครับมา ถ้าใครมีมันแล้วก็ปล่อยมันไปได้นะครับเพราะไอ้ฮิตแมนนี่มันฟิลิปปินส์ฮิตแมนมันเน้นโจมตีฐาน แล้วก็อัพแล้วเลเวล ขอคาร่าอู้ไม่ปาปิก้าไม่ กูจะเอาไปอัพคาร่า นี่ ผมลองเล่นสเต็ปนี้ดู เพื่อมันใช้ได้ดี ยังไม่เคยเล่นเลยสเต็ปนี้ ไอ้ล็อกเกอร์แซดนี่ใช้ได้เนาะ บุกเดียวเลย ทีนี้ผมจะลองเล่นสเต็ปใหม่ดู ไอ้ที่แย่นะมันไม่ได้แย่เลยนะครับ มันบอกว่าเยดโดเออ กูได้ กูได้ฐานแล้ว มันก็จะพูดอะไรประมาณเนี้ยอ่ะ เยดโด กูได้ กูได้ป้อมนี้แล้ว อย่ามาเอาของกูเนอะมันจะว่า อ่าแต่ว่าศัตรูมันก็เสือกมาเอาเหมือนเดิมครับ ก็ห้ามมันไม่ได้นะคอมมันเล่นเอง ยิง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 บ้า ไอ้รอนตะโกนแล้ว ไอ้เจ้าฟิตนี่มันทำอะไรได้มาดูกันนะครับนี่ เป็นบวกพลังสองร้อยบวกกับโล่อีกนะ เพิ่มพลังชีวิตให้สองร้อยกับบวกกับโล่อีกด้วย อืม ฟิตนี่บอกก็ชอบมันอยู่นะ แต่มันใช้ skill ยาก skill ยากนะ เข้าใจผมด้วยนะ ชนะแล้ว อ่า ชนะแล้ว ตุ้ม เย้
ไอตัวดำเนี่ยกำลังเยอะ
เย้เชี่ยมันจะบอก จะเอาแม่มันขาละทำไม ใจร้ายดำ ใจร้ายใจดำ จะแม่มันขาลาก็ไม่ได้
ปาต้านว่ะ
ใจร้ายมากบุย ตอนนี้ผมก็เลเวลกากๆอยู่ กากๆอยู่ ทีมก็กากด้วย กากของกากโคตรกากโคตรกากภารกิจได้อะไร มาดูกัน สเตจพิเศษเจโดได้แล้ว สเตจพิเศษอะไร level up ranger หกดาวจนถึงหนึ่งร้อย ซูเปอร์ลีโอนาร์ดหนึ่งดาว โอ้มึงให้กลัว เนี่ยเหมือนไม่รู้จบ เลื่อนเลเวล master มึงให้กูยี่สิบเลยเหรอเออไอ้ยุงเหี้ยออกไป โอ้ level up โอ้โห เลื่อนเลเวลไปถึงเก้าสิบผมขอผ่าน นะ กูขอผ่าน เคลียร์ stage หลักห้าแล้ว
ลาวาเล่นี่ชื่อลาวาเล่ เอ็กเวิร์ดครับนี่อันนี้ลาวาเล่ครับนี่ครับลาวาเล่
ห้ารอบ อะไรวะ
นี่ลาวา
เกี่ยวอะไร
ลาวาเล่ดีกว่าเอ็กเวิร์ดจะเป็นลาวาเล่
มันเกี่ยวเชี่ยอะไรกับเราวลงเราวเล่อะไรของมึงเนี่ย
มันชื่อมันนี่ลาวาเล่ ชื่อ
เอ็ดเวิร์ดอะไรวะ
เอ็กมันชื่อเอ็กซ์ซิน
บอกกูเอ็ดเวิร์ดนะ
เอ็กเวิร์ดและ เอ็กเวิร์ดกับลาวาเล่
มันเหมือนกันตรงไหนวะเนี่ย อ่ะ ไลเจอร์ก็มีการอัปเดตใหม่นะครับมา ตอนนี้ยุงกัดเยอะมาก มาเล่น stage หลักกันห้ารอบ อืมตัวอะไรเนี่ย ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมาถึงด่านนี้ ขึ้นมา map เออคนชื่อเกรียนดีนะครับ map มา map โหดว่ะ ผมว่ามุกเมื่อกี้มัน ไม่ work แล้ว
แต่ไม่เคยเล่นเลย
จะโจมตีกูดิ อย่างนี้มึงกับกูสูสีกันทั้งปี กูมีตัวโล่อยู่ข้างหน้ามึงไม่มีทางสู้กูได้ มึงจำเอาไว้ใส่กลาหัวมึงไว้ด้วย ไอ้พวกนั่นมึง กูพูดไม่ทันไรมึงไปซะละอ่า หินแม่จ๋าเร็วๆสิครับมา เฮ้ยตัวใหม่มาแต่ตายหาซะแล้วโอ้ไม่อึดเลย โอ้ยมาทำไมวะเนี่ยมาแล้วตายมึงจะมาทำไม เออกูมีเกาะทำไมกูไม่ใช้วะเนี่ย หมวกทำมะเขืออะไร ทำไมมันหยุดโจมตีแป๊บ อืมเอากำลังจะใช้ไอ้สัตว์ กาตานกูวะ มันกาตานกูเหรอ ไอ้พวกขี้ย ไอ้ไฟศัตรูกากไอ้ปัด ไอ้ชิบหายวายวอด ไอ้ควายของควายของควายของควายแม่งตีกูไม่ยั้งเลย เดี๋ยวมึงส่งมา สองขโยงร้อนกูแม่งมีเป็นเพียบตายหาซะงั้น เดี๋ยวเรามีโอกาสชนะไหมมาดูดิ ถ้าไอ้เจ้ารอนมัน เอ้ถ้าพูดผิดถ้าไอ้เบลไอ้เจ้าเบลล่ามัน ใช้ skill ไม่ทันอีกคือเราจบเลย เบลล่าไปไปดีเลย เห็นไหมไอ้ตัวเมื่อกี้เพิ่งเดินออกไปตายนั่นเห็นไหม ตายแล้วไอ้ชิบหายแล้วทีมเรา ตายแน่แน่ อ่า ผมอัปเกรดฐานมาไม่ดี เลยชิบหายอย่างนี้แหละ
กระดูกหมู ไม่ใช่ตับต้องตาหลังกระดูกหมู
ชิบหายไววอดแล้วไปละอ่า เอาละแพ้แล้วอืม จอมแพ้ ตอนนั้นผมเคยได้เลน่ามาช่วยนะแปดดาวด้วย อะไรเลน่าอะไรจำไม่ได้ แกะเจ้าฉันแกะเจ้าบริหารบอกก็เคยมาช่วย ตกลงแม่ง มาไม่มาก็ไม่สน ไปดูอัปเกรดดิ ขาดอะไร หรือว่าอัปเกรดได้แล้ว เขาว่าลืมไปขาดสับปะรด สับปะรดสับปะรดสับปะรดทุย เราไปดูคาร่าก่อนมันได้เท่าไหร่แล้ว หาคาร่ากู อีคาร่ามึงอยู่ไหน แสดงว่าแมมมอคาร่าผมมันไปแล้วอ่า ไม่รู้นั่นไง นั่นกูเกือบไปกดขาย เต็มสิบเต็มเจ็บ เออห้าดาวเต็มเต็มเจ็ดสิบหรือแปดสิบแปดสิบเนาะ
ใช่
ทันเดอร์บอล บอสไม่เอา คิดดีแล้วผมไม่จบเลย ประกาศอะไร เรียนหกดาวกับเจ็ดดาวเมื่อกี้ผมจบไปแล้ว คูปองมีอะไรมั่ง รายการ ไม่รู้นะรหัสคูปองอะไร ถ้าใครรู้โมเมนต์ให้ดูด้วย นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับต้องรีบ